มื้อนี้มากินทุเรียนนะครับเด้อ นี่ทุเรียนราคาแพงครับ ซื้อมาร่อนเดียวครับ 295 บาท ของมันแพงครับ อย่ากินเทื่อคำใหญ่ๆ ครับ ต้องกินคำน้อยๆ ครับ กินเอารสชาติมันซื่อๆ
อร่อย
หมอนทองครับ หมอนทอง กินไปมันก็แพงไปครับ โลละ 200 ร่อนเดียวเหยียบ 300 ครับ กินคำใหญ่บ่ได้ครับ กินน้อยๆ
มีค่ามาก็ 200 เขาบอก 300
คือเห็นหม่องมันถืกเด้ จนเราโยนเข้าป่า
บ๊ายบาย ถ่ายด้วย เร็ว เข้ามา
ได้กินทุเรียน
อร่อยมาก
กินทุเรียนก่อนไปพัทยาหน่อย
เราจะไปนั่งร้านบั้งไฟ ไปกินกุ้งเต้น ส้มตำ
กินคำแทนบ่ได้ มันสิเบิดไว กินคำน้อยๆ มันจั่งสิกินเถิง ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนั่งต่อครับ